สวัสดีครับอยู่กับสุริยาพาบรรทุกบนสะพาน กาญจนานะครับ สะพานกาญจนาวงแหวนรอบนอกนะครับ ไปดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ โอ้บรรยากาศสวยงามนะครับยามเย็นๆนะฮะจะสี่โมงแล้วครับตอนนี้ สะพาน โอ้ สวยงาม วันนี้ตู้เราไม่ถึงยี่สิบตันนะครับกับตู้ยี่สิบฟุตเบาๆนะวิ่งขึ้นสะพานสบายๆนะครับ สบายๆเลย อ่ะโอเคนะครับ สวัสดีครับอยู่กับสุริยาพาบรรทุกอีกหนึ่งรอบนะครับ สาระไม่มีหน้าตาดีไปวันๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาไป อ่าท่า SAHATHAI เทอร์มินอลนะครับSAHATHAIเทอร์มินอล SAHATHAIเทอร์มินอลนะครับ มันจะมีอ่า เทอร์มินอลหนึ่งกับเทอร์มินอลสองนะครับ ถ้าในกลุ่มรถผ้าใบเขาก็จะอาจจะเรียกกันอีกแบบหนึ่งนะถ้า กลุ่มรถผ้าใบไปจอดตรงไหนหรือยังไงต้องไปดูอ่าเสียนุ โมโมปูน โมซิ่งปูนด่วนกับเสียตั้มนะครับอ่าหกล้อดำซิ่งช่องช่องนั้นเขาจะรีวิวไปทาง อ่าSAHATHAIบ่อยนะครับแต่ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งแต่ทีนี้เราจะไปในแนวทางใน อ่าสไตล์ของสุริยานะไปแบบอ่า สุริยาพาบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะโอเค อ่าผมขึ้นอ่าวงแหวนรอบนอกหรือสะพานกาญจนานะครับขึ้นมามาจาก อ่าฝั่ง ผมมาจากพระสมุทรเจดีย์เนาะผมขึ้นตรง อ่าโรงพยาบาลบางประกอบสามประมาณนี้ แล้วก็ อ่าขึ้นกาญจนามานะครับแล้วผมก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ผมจะลงไปตามป้ายอ่ามันจะแยกไปว่าถนนพระรามสามกับถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับเราก็แยกลงซ้ายไปเลยนะ เรามองไปที่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับถ้าSAHATHAIเทอร์มินอลนะครับ เขาจะอยู่ที่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ จริงๆแล้วโซนนี้เป็นโซนติดเวลานะครับ ติดเวลากี่โมงยังไงก็เดี๋ยว อ่า สักคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ให้ให้เพื่อนๆรู้นะครับ ว่าระบบในกรุงเทพติดเวลายังไงบ้างนะครับ ขอหาข้อมูลแน่นๆก่อนนะครับ พื้นที่ถนนทาสีแดงไว้นี่ก็คือมันเป็นทางโค้งเนาะมันอันตราย เขาทาให้อ่ายางมันเกาะถนนดีประมาณนั้นนะผมได้ยินมาประมาณนั้น ตอนนี้เราก็จะชำระเงินนะครับ ตอนเราขึ้นมาเราขึ้นมานิดเดียวนะเราเราเราขึ้นมา รับบัตรแล้วก็ลงเลยแล้วก็ออกจากทางด่วนเลยนะครับ แต่เราก็ต้องขึ้นนะเพื่อความสะดวกสบาย ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ อ่าเพื่อนๆนะครับที่ เอาตู้ไปคืนSAHATHAIเทอร์มินอลนะครับไม่ต้องกดเงินไปนะ ไม่ต้องกดเงินไปนะครับ SAHATHAIเทอร์มินอลเนี่ยเขารับ อ่า เขาเรียกนะรับโอนนะครับ โอนมีส่วนลดมากมายเลยนะครับแต่ก่อนผมได้ข้าวสารไปกระสอบเล็กกระสอบหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าเราโอนเนี่ยเขาจะมีส่วนลดให้นะครับ SAHATHAIเทอร์มินอลนะครับมีหนึ่งกับสองนะครับถ้าเราไปรับตู้หนักนะครับ เดี๋ยวผมขอจ่ายค่าผ่านทางแป๊บหนึ่งนะครับ อากิ การ รับรับ อ่า ต่อด้วยSAHATHAIเลย อ่าเราจะลงปู่เจ้าสมิงพรายนะครับSAHATHAIเทอร์มินอลนะครับมีหนึ่งกับสองนะมีหนึ่งกับสอง ถ้าเรามารับตู้หนักนะครับให้เข้าอ่า ส่วนมากจะให้เข้าที่เทอร์มินอลหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้ามารับตู้เปล่า ให้เข้าที่เทอร์มินอลสองนะครับ ส่วนเอาตู้หนักไปคืนนี่ให้เข้าที่เทอร์มินอลสองนะครับดูไม่ดูไม่ยากครับป้ายSAHATHAIเห็นชัดเจนแล้วก็แยกว่าหนึ่งกับสองนะครับ ถ้ามาคืนตู้หนักนะครับคืนตู้เปล่าคืนตู้หนักให้เข้าไปที่ เทอร์มินอลสองนะครับย้ำอีกทีว่าไม่ต้องกดตังมานะครับไม่ต้องหาที่กดตังให้วุ่นวายนะครับที่นี่รับโอนนะครับ โอนผ่าน คิว อาร์ Code นะฮะสแกนหรือยังไงก็ได้ฮะตามแอปนะฮะที่ gate เลย ที่นี่สะดวกสบายนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆท่าเลยนะครับ ช่วงที่เราลงตรงนี้นะครับเราก็จะเจอ มันเหมือนย่อยของSAHATHAIอะเนาะ อ่าที่เพิ่งมีมาไม่นานนะครับเป็นท่า บี บี ที นะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยแต่ถ้าเราจะเข้าจริงๆเราต้องไปกลับรถเนาะเพราะมันตรงนี้มันออกไม่ได้ ตรงนี้คือท่า บี บี ที นะครับ ตอนที่เปิดใหม่ๆนี่ก็ทุกคนก็ยังไปคืนตู้ที่SAHATHAIอยู่นะครับแล้วก็ ทางเอเย่นชิปปิ้งหรือจะสเวเอยก็จะบอกว่าเฮ้ยให้เอามาคืนที่ บี บี ที นะครับ ก็ผมก็เลยคิดเอาเองนะครับ ว่าน่าจะเป็นท่าย่อยของสหไทยนะ เป็นท่า บี บี ที นะครับ บี บี ที นี่ทำงานรวดเร็วทันใจฮะรับคืนตู้หนักตู้เปล่าอ่าตู้เปล่าไม่มั่นใจนะ รับได้ทั้งตู้หนักคืนได้ทั้งตู้หนักนะครับ อ่า ขวามือเราที่เห็นรถตู้คอนเทนเนอร์ลงมาตรงนี้นะครับ เขาลงมาจากสะพาน อ่าภูมิพลนะครับ อ่า ก็จะไปที่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายเช่นเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ป้ายข้างหน้าเรานะครับ ป้ายข้างหน้าเรานะครับ ก็ขวากลับรถนะฮะเลี้ยวเอ่อขวาสุดกลับรถนะฮะเลนกลางก็เลี้ยวขวานะเลี้ยวซ้ายก็ไปท่าปู่เจ้าสมิงพราย ก็คือท่าที่จะไปข้ามฟากหรือข้ามแพสมัยแต่ก่อนนั่นเองแหละครับ เดี๋ยวนี้อ่าข้ามแพก็ยังมีอยู่ แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยนิยมกันแล้วนะเขาข้ามสะพานเอาข้ามแพส่วนมากก็มีแต่มอเตอร์ไซค์ข้ามเนาะเพราะว่ารถยนต์รถอะไรเขาก็ขึ้นสะพานเอานะครับ ไม่ได้เสีย ตังค์นะครับ เราถึงถนนปู่เจ้าสมิงพรายตรงทางแดทางไฟแดงนะโทษทีครับพูดผิด รีบไปหนึ่งเลี้ยนพันกันอ่าไฟแดงข้างหน้านี่นะครับ ไฟแดงข้างหน้านี้ก็คือเป็นถนน ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปฝั่งสำโรงนะฮะเลี้ยวซ้ายก็ตกแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ หรือที่ว่าจะไปข้ามแพนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปนะครับ วันนี้พาไปสหไทยเทอร์มินอลนะครับ อย่างที่บอกนะฮะเอาตู้หนักมาคืน ผมจะไปที่เทอร์มินอลสองนะครับ ตู้สั้นสบายๆนะครับ ตู้สั้นใบเดียวใส่ข้างหลังนะ สบายๆตอนนี้นะ แต่ตอนฝนตกก็ไม่ค่อยสบายนะ ตอนฝนตกก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังยิ่งกว่าตู้ยาวซะอีกนะครับ ตอนนี้นะครับก็ข้างหน้าเราเลยนะครับ เส้นปู่เจ้านี่มีหลายท่ามากมายเลยนะครับ มีอ่า ที ซี ที สหไทย บี บี ที มี ที เอส ที แอล โอ เยอะมากมายเลยนะ วันนี้เราเอาแค่สหไทยก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะ ป้ายข้างบนนู่นนะ ฟ้าแดงนะครับ เขาเขียนว่าสหไทยนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ มันเป็นเทอร์มินอลหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นเทอร์มินอลหนึ่งนะครับ เรามาคืนตู้หนักนะ เราไปเข้าเทอร์มินอลสองเลย รู้กันประตูอยู่ใกล้ๆกันนะ ตรงนี้ถ้าช่วงที่จะเป็นตู้ closing นะครับ ตู้ที่มันจะด่วนๆ พร้อมๆกัน ที่เรือมันจะออกมากๆเนี่ย โอ้โห รถเยอะนะ จะต่อแถวกันข้างนอกนี่ ยาววุ่นวายเหมือนกันนะครับสหไทย แต่ช่วงนี้เขาบริหารดีแล้วก็รถไม่ค่อยติดนะครับ ก็โล่งนะ เพราะว่าเขาทำขยายใหม่นะครับ ขยายใหม่แบบนี้นะครับ หลายช่องเลยนะครับ ซ้ายขวาที่เราเห็นนะฮะเป็นบริษัทเก่าที่ผมเคยขับนะครับเป็น บริษัท ดับเบิลยู ซี อาร์ รู้ได้ยังไงนะเพราะไปเป็นกระบะสีฟ้านะ อยู่ด้วยกันมาก็รู้แหละ นะครับเขาน่าจะจอดรอใบงานนะครับ ดับเบิลยู ซี อาร์ นะ อ่าทีนี้เราก็เนี่ย ดับเบิลยู ซี อาร์ น่าจะจอดขึ้นตู้เราขึ้นตู้หรืออะไร ทีนี้เราก็ เข้าได้เลยนะครับตรง sub-gate ตัวแรกตัวนี้ยังไม่ได้ อ่าใช้งานนะครับก็วิ่งผ่านไปก่อนไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดให้ทำอะไรน่าจะเป็น survey ตู้เปล่าหรืออะไรไม่แน่ใจเราไปที่ sub-gate ข้างหน้าเลยครับเขาเปิดทั้งหมดนะครับเท่าที่เห็นมีอยู่หกช่องนะครับ มันก็เลยทำให้การระบายรถของเขานี่ค่อนข้าง เร็วนะครับมีอยู่หกช่องทีนี้เราเลือกเข้าช่องสามได้หมดครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับส่วนตู้ห้า หกนั้นเขาก็จะเขียนว่ารถหางเปล่านะครับ รถมารับตู้นะครับแต่หนึ่ง สอง สาม สี่เขาเขียนว่ารถคืนตู้สินค้านะก็คือตู้หนักนี่เองนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับ เราเข้ามาแล้วนะครับด้านขวามือนะครับคันนี้นะฮะเป็นรถบริษัทเดียวกันนะครับบริษัทเดียวกันกับผมนะ อ่ารับตู้ ลูกค้าเดียวกันบุ๊กเดียวกันนะแต่บรรจุคนละที่เขาบรรจุมาจากอ่าสมุทรสาครนะครับ เป็นเสียยอดนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเราพาท่านมาที่SAHATHAIเทอร์มินอลสองเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าอยากรู้ภาษาเขมรให้ติดตามชมและรอดูคลิปจนจบนะครับบางวันไหนเกรียนๆก็จะมาสอนภาษานะครับ ส่วนวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ